SMP GINGAIOH ไม่รู้ว่าจะมีใครรู้จักตัวนี้หรือเปล่า ในกล่องก็จะมีหุ่นเหล็กสัตว์เทวะมาทั้งหมด 5 ตัวพร้อมกระดาษแล้วก็สติกเกอร์แผ่นเบ้อเร่อโดย detail จุดขยับพวกหุ่นเหล็กสัตว์เทวะนี่ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะ ขยับได้หลายจุดมากแถมมีลงสีมาให้
แล้วก็
จะมีกิมมิคกันขยับแบบปอกแป๊กอะไม่รู้เรียกว่าอะไรเวลาขยับแล้วมันกรึบเข้าร่องเองเลยแบบค่อนข้างดีนะ เราชอบมาก
วิธี
ซ่อนแขนของกิงกาลิล่าหุ่นของสีน้ำเงินก็ถือว่าเนียนใช้ได้สัตว์เทวะทุกตัวมาเตรียมรวมร่างก็จะได้ประมาณนี้นะ
นำ
ชิ้นแยกก็จะมีพวกเขากับมือ
โดย
มือตัวนี้ก็จะเก็บอยู่ใต้เท้าของเจ้าหุ่นสีน้ำเงินนะ ถือว่าค่อนข้างดูดี detail หน้าก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ
ดี
ลงสีมาครบๆเลยไม่ต้องติดสติกเกอร์ที่หน้าของเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าสุดจัดเลยนะ
จุดขยับ
มีแขนเป็น butterfly joint แถมสามารถยืดได้แล้วก็ขาค่อนข้างแข็งแรงที่ซ่อนอยู่บริเวณขาก็ถือว่าทำมาเนียนตาใช้ได้นะ
แขนตัวสีน้ำเงิน
ดูแล้วไม่มีปัญหาข้อศอกก็จะมีตัวเป็นเหมือน
แถมบริเวณ
part dummy ทำให้เหมือนว่ามีแขนอยู่นะ ดูดีมากคอนหุ่นเหล็กสัตว์เทวะของสีเขียวก็มีกิมมิคขยับปีกได้นะ
กิงเกา
ถือว่าโดยตัวนี้เราว่าคุ้มมากนะ
โดย
ใครชอบ GINGAIOH ก็อย่าลืม